สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับลอตเตอรี่ของออสเตรเลียนะครับ จริงๆ ถ้าจะพูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าดำเนินการได้เหมือนต่างประเทศก็คือว่าสามารถซื้อออนไลน์ได้ ผูกบัญชีกับแอปพลิเคชัน แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปได้อย่างเงี้ยมันจะดีมากเลย เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าเขามีเกมให้เล่นเยอะแยะมากเลย วันนี้ผมจะซื้อ สอง เกม หนึ่ง ก็คือ Catch ทรี กับ สอง ก็คือ Powerball นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ไปที่ Lottery West นะครับของ ดับเบิลยู เอ ผมอยู่ที่ ดับเบิลยู เอ นะครับอ่าแล้วก็ Login นะครับ อันนี้ Account ผมมีแล้วนะครับ ผมก็ Login เข้าไป โอเค เงินใน e-wallet ของผมมี สองจุดห้าห้า ดอลลาร์นะครับ คราวนี้ผมจะมาเล่น Powerball นะครับ นี่ก็คือ ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน เท่ากับกี่บาทไทยก็คูณเข้าไป ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ สี่ร้อย กว่าล้านฮะถ้าผมได้แจ็คพอตนี่โอ้ยไม่อยากจะพูดเลย โอเค เนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะเล่น Power Pick เซเว่น นะครับ แต่ผมมีเงินแค่ สองจุดห้าห้า นะครับ ผมจะต้องเติมเข้าไป โอเค ผมก็ไปที่ My e-wallet ครับผม จากนั้นผมก็ deposit ครับ อันนี้มันจะเป็นเห็นไหมถอนเงินเข้าบัญชีของเราได้อย่างเงี้ย คือบัญชีที่ผมผูกไว้นะจะถอนไปแล้วก็โอนเข้าบัญชี แต่ว่าอันเนี้ย balance ของผมมีแค่ สองจุดห้าห้า นะครับ ผมก็ต้องทำการเติมเงินเข้าไป ผมก็ deposit ไป ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมผูกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ add โอเค ก็จะ confirm นะครับว่าบัตร เอ ที เอ็ม ของผมเนี่ยถูกต้องนะครับที่ผูกบัญชีไว้นะครับ โอเค ยืนยันการเติมเงินเข้าไปนะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์ ตึ้ง เนี่ยครับ transaction number ก็ตามนี้นะครับ เงินเข้ามาแล้ว ห้าสิบสองจุดห้าห้า นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะไปเล่นเกมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมยังจะไม่ซื้อ Powerball นะครับ ผมจะไปซื้อ Catch ทรี ก่อนนะครับ โอเค ผมจะเล่นวันนี้นะครับ เนี่ยครับ play now โอเค ถ้าถูกก็ได้เป็นพันเชียนะครับ โอเค ผมก็จะ create a new entry นะครับ อันนี้เขาจะถามว่าซื้ออ่ากี่วันนะครับ ซื้อ หนึ่ง วันหรือซื้อ เจ็ด วัน ซื้อ สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน หรือ ยี่สิบแปด วัน ผมซื้อวันนี้วันเดียวนะครับจำนวนที่เล่นมีกี่ตัวนะครับ ผมก็เล่น หก ตัวนะครับ เล่นวันนี้นะครับ เนี่ยเล่นวันนี้นะครับ จากนั้นข้อ สอง เขาก็จะถามว่าให้เลือกว่า บอร์ดที่เราจะเล่นเนี่ย เราจะเล่นตัวละกี่บาทนะครับอ่าผมก็เล่นตัวละ หนึ่ง บาท อ่าทั้ง exact order ก็คือ ตัวตรง any order ก็คือโต๊ดบ้านเรานะครับ เนี่ยฮะ มันจะ apply ไปที่นี้นะฮะ ผมก็ set all boards นะครับ เนี่ยฮะ รอดูนะ ผมก็คลิกตรงนี้ปึ๊บ มันก็เซตให้เรียบร้อย คราวนี้ผมก็มาเลือกนะครับ ตัวเลขที่ผมจะเล่นนะครับ โอเค ตัวเลขที่ผมจะเล่นก็มีดังต่อไปนี้ สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับ ตัวสุดท้าย ก็ หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับ นะครับ หนึ่ง buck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  นะครับ ตัวตรงนะครับ แล้วก็โต๊ดนะครับ คราวนี้ผมก็ preview จะด้าน นะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยสิบสอง สิบสอง เหรียญนะครับ อ่า ต้องการ save อ่า number พวกนี้ไว้เล่นอีกไหม ผมก็ไม่ save นะครับ ต้องการเล่นอ่า super อ่า sixty-six ไหม ผมก็ไม่เล่นนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ สิบสอง เหรียญ ผมก็ purchase นะครับ ก็ซื้อได้เลย โอเค เงินก็โดนหักไปนะครับ จากอ่า ห้าสิบ กว่านะครับ ก็เหลือ สี่สิบจุดห้าห้า นะครับ โอเค continue to playing ผมก็จะไป play วันนี้นะครับ เกมที่สองก็คือ เนี่ยครับ อีก หก ชั่วโมงนะครับ ผมจะได้ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ผมก็ play now โอเค จากนั้นผมก็จะเล่น power pick นะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ power pick เซเว่น นะครับ โอเค เนี่ยสำคัญอยู่ตรง Powerball นะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ เนี่ยเราเหมารวมเลย ส่วนตัวเลขที่เราได้ก็ตามนี้นะครับ โอเค พร้อมแล้วผมก็ purchase จากนั้นเขาก็จะให้ preview ว่าเนี่ย Powerball receipt นะครับ single draw นะครับ ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์ นะครับ ตัวเลข เจ็ด ตัวตามนี้ Powerball เหมาจ่าย หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ ออกวันนี้นะครับ ซึ่งผมจะได้ ยี่สิบ ล้านได้แน่นอนวันนี้นะครับ จากนั้น continue playing นะครับ โอเค ยี่สิบ ล้านวันนี้ได้แล้ว จากนั้นนะครับผมก็ไปดูนะครับว่าที่ผมซื้อมีอะไรบ้าง My Entries นะครับนะที่ผมซื้อไว้แล้วนะครับ ก็จะมี สาม สาม ชุดนะครับ ผมก็จะซื้อ Slick Pick ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ซื้อ Power Pick ไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็ซื้อ Cash ทรี ไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะเล่นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ ผมเหลือเงินอยู่ สิบหก เหรียญนะครับ ผมก็ play again ผมก็ต้องไม่ต้องกรอกอีกนะครับ ผมก็ preview ตัวเลขชุดเดิมนะครับ จากนั้นผมก็ purchase โอเค ผมก็ได้อีกชุดนะครับ ผมก็ไปดูที่ my entries จากนั้นผมก็มีชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เหมือนกัน ถ้าผมถูกก็ได้สองเด้ง โอเค เห็นไหม คราวนี้เราก็มารอดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ ยี่สิบ ล้านหรือเปล่า โอเค มาลุ้นกันครับ สวัสดีครับ